สวัสดีครับรักดินแดงทีเด็ด99
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบ2 เดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ด99
ที่เดิมเลยมีคู่เป็นใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ครับ พี่ๆในค่ายครับ
ตัววิวในค่ายด้วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับผม 18 จะ 19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
176ได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพชรเจ้าพระยาเคยต่อยกันยัง
ครับผม ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ได้ไปปลายสี่ฮะสี่ครับ
ก็คือต่อยตามสไตล์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเขาบนเวทีเนาะ
ครับผม ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ขจรศักดิ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะยกสี่ครับ
ชนะน็อกไป
ครับผม
เวท 120วันนี้ก็เหมือนเดิมวันนี้รอบตัดเชือกด้วยเนาะ
เขา ใช่ครับ
คิดว่าวันนี้เราเอาชนะกับค่ายได้ไหม
ก็ต้องชนะแหละครับ
ต้องเข้ารอบนะเพราะไปชิงชนะเลิศใช่ไหม
ครับผม
เมื่อเช้านี้สอบหนักแล้ว
ขาดนิดหน่อยครับ
มาขาดนี้คือมาสบายเลย
เข้า
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายเต็มร้อย
เต็มแล้ว
วันนี้พร้อมเต็มที่
พร้อมแบบ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
6 โลหน่อย
6 โลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยนี่ประมาณ
50 60เนี่ยครับ
คนจังหวัด
มหาสารคาม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเจ้าสามารถเจ้าก็จะเชียร์ดีเอฟทีนะครับ
เป็น ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เสพนั้นหนึ่งครับ
อยู่ที่
ชนะครับ
ชัยนาทที่เดิมเลยแล้วไฟนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมหรือบ้าง
ก็พวกสิ่งนี้ก็ไม้9 ล้านครับผม
พวกพี่น้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็18 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
ถึง172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ก็ประมาณ58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรักดินแดง
ครับ
ยังเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วยได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ ไม่เข้าครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ชกไปเรื่อยครับผม
ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ทีเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ใช่ครับ อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชูซ่าเข้า
เป็นห้องวันนั้น
แพ้น้องเขาไปครับ
ไปโดนอะไร
ยกขาครับ
จังหวะแล้วตอนนี้ขาเป็นไงบ้าง
โอ้สบายครับผม
แข็งแรงนะไม่มีปัญหานะวันนี้พร้อมมาเพราะนี้รอบตัดเชือกด้วยนี่
ครับ ครับ
มวยรอบนะคิดว่าวันนี้เอาชนะได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ไม่มีปัญหานะตั้งใจเลย
ครับ ครับ
วันนี้ต่อยเวท120เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ก็120.8ครับ
ออกมาลด 0.8 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
วันนี้พร้อมเอาเข้ารอบเลยนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมาเก่งกี่กิโล
4 3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
50 ไปครับ
คนจังหวัด
ชนะครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวชนะครับผมฝากติดตามพี่เจ้าพระยาด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายนะพร้อมเข้ารอบไปเป็นรอบชิงวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมาก
แต่ทำดีที่สุดครับ ครับ